ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 24 พฤษภาเนาะ บรรยากาศมื้อนี้แดดออก มื้อวานนี้ฝนตกหนาวด้วย มื้อวาน 14 องศา มื้อนี้ 16 องศา เดี๋ยวให้เบิ่งต้นกล้ามะละกอที่ปลูกไป จะคลุมแบบนี้ ช่วงนี้อากาศร้อน ต้นกล้าแข็งแรงอะนะ เป็นพันธุ์แบบของญี่ปุ่น ปีนี้ต้นคากิดกนะเนี่ย ลูกนี่ ต้นนี้ปลูกไป 10 ปีที่แล้ว นี่ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จะให้เบิ่งต้นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะพันธุ์ของศรแดงเนาะ ตัดแต่งสาว ตัดแต่งสาวให้เขาแข็งแรง ให้เพื่อออกดอกออกผลดี อันนี้จะเอาออก เอาออก อันนี้ตัดแต่งสาวครั้งแรกนะเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง อันนี้เป็นลักษณะแบบตัดเอาแนวทางของชาวญี่ปุ่นที่เขาตัดแต่งสาวมะเขือม่วงมา ค่ะ ตัดแต่งสาวต้นกล้ามะเขือเปราะรอบแรกพี่น้อง มะเขือเปราะ เอาออก ทำไมถึงตัดแต่งสาว บางคนอาจจะงง อย่างมะเขือเขากินผลเนาะ บ่ได้กินใบเด้พี่น้อง ตัดแต่งสาวเพื่อให้เขาแข็งแรง มีดอกมีผลให้เรากิน เสร็จแล้วก็มีดอกแรกเอาออก ออกไป อันนี้คือตัดแต่งครั้งแรกเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม โล่ง แล้วก็แสงเข้าถึง อากาศถ่ายเท เอาออกให้หมด นี่ บ่ต้องย้านพี่น้อง บางคนว่า เอ๊ะ มันจะรอดไหม จะตายไหม ไม่ตาย ไม่ตาย ต้นนี้ก็แต่งสาวคือกันพี่น้อง นี่ เอาออกให้หมด เพื่อต้นกล้าจะได้แข็งแรง สมบูรณ์ สมบูรณ์ดอก สมบูรณ์เพศ สมบูรณ์ผล ใบมันปกก็เลยเอาออก จริงๆ จะคงไว้ประมาณสามเนาะ หนึ่ง สอง เมื่อกี้ใบที่สาม ทีนี้มดไหม นี่ เป็นการแบบว่าเฮาบ่ต้องใส่ยาฆ่ามด ให้แสงสว่างถึง เพราะว่าญี่ปุ่นฝนมันตก ความชื้นมันสูง บางทีนี่ เป็นการป้องกันมด แล้วก็เพลี้ย เพลี้ยดำ ค่ะ อันนี้ก็ตัดแต่งสาวคือกันพี่น้องนะ สูงขึ้นมาประมาณเท่าใดล่ะ 10 เซน 15 เซนนี่ เฮาก็ตัดแต่งสาวไว้เลยรอบแรก เอาออก ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องตัดแต่งสาวเอาออก แต่ที่เมืองไทยเขานิยมตัดแต่งสาวต้นกล้าพริกเนาะ มะเขือบ่ค่อยเห็นเมืองไทย อันนี้เป็นแนวทางของชาวสวนญี่ปุ่นที่เขาปลูกมะเขือม่วง ก็ได้นำมาใส่เกี่ยวกับมะเขือเปราะ มะเขือเปราะไทย ถ้าเบิ่งต้นนี้ให้ดีเด้อ เดี๋ยวมันจะมีดอกใช่ไหม มีดอก บ่ต้องเอา มันจะบ่สมบูรณ์ดอก ถ้าจับหมากจับผล ถ้าช่วงนี้ไผจะบำรุงฮอร์โมนก็ได้พี่น้อง อันนี้เอาออก เพราะว่ามันปก พอปกแล้วบัดนี้ปกดิน มด โอกาสมดมันสิมาเยอะ เลยเอาออก ถาดพริกว่าสิไปปลูก ดินมันลงบ่ได้พี่น้อง มันยังเปียก ฝนตกเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็เลยมาตัดแต่งสาวต้นมะเขือก่อน ตอนนี้ก็เอาปักหลักมาค้ำแล้วก็ผูกเชือกได้ เพราะว่าญี่ปุ่นลม นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านของญี่ปุ่นนะเนี่ย คุณตาคุณยายชาวญี่ปุ่น เราเป็นคนไทยก็นำมาใช้